คุณอยากจะเป็นผู้หญิงที่น่าดึงดูดไหมคะ ทำให้ผู้ชายคิดถึงคุณแบบใจจะขาด ความรู้สึกคิดถึงเป็นความรู้สึกที่ดี ไม่ว่าจะเป็นช่วงที่จีบกัน หรือว่าคบกันมานานแล้ว เราไม่อยากให้ผู้ชายรู้สึกแบบนี้ เวลาคุณเดินออกจากประตู มาเริ่มกันเลยค่ะ คุณต้องไม่เร่งความสัมพันธ์ พยายามใกล้ชิดกันให้ช้าลงกว่าที่เขาต้องการ จะทำให้เขาเนี่ยรู้สึกที่จะอยากรู้จักคุณมากขึ้น
เราอยากรู้จักนายมากขึ้นกว่านี้นะ แต่เราไม่อยากเร่งอะไรดีๆแบบนี้
ไม่ต้องให้เขาทั้งหมดทันที แต่ให้เขารู้ว่าคุณก็อยากเจอเขาอีก
อาทิตย์หน้าเธอว่างไหม ไปดูหนังกันไหม
พูดหรือทำอะไรดีๆก่อนจากกัน อย่างเช่นกอด หรือหาเรื่องหัวเราะ หรือสัญญาเขาว่าเดี๋ยวเจอกันอีก คุณจะทำอะไรให้เขา
เจอกันพรุ่งนี้นะ เดี๋ยวทำแพนเค้กให้กิน
จากกันแบบนี้จะทำให้เขารู้สึกดีเวลาคิดถึงคุณ และจะไม่มีความคิดว่าเขาไม่ต้องการคุณในชีวิตของเขา ให้เวลาเขาหน่อย ให้เขาได้หายใจ ไม่ต้องพยายามโทรหาเขาหรือส่งข้อความหาเขาบ่อยครั้งต่อวัน เป็นการให้โอกาสให้เขาได้คิดถึงคุณบ้าง แทนที่จะทำแบบนี้ ลองแบบนี้ดูค่ะ แต่ถ้าเขาโทรมาก็รับนะคะ ไม่ต้องเล่นตัว เราอยากจะให้เขารู้สึกว่าเขาสามารถเชื่อใจคุณได้ ทำให้เขารู้สึกพิเศษ ผู้ชายมีอีโก้สูง เราต้องพยายามไม่ทำลายความแมนของเขา ผู้ชายบางคนเนี่ยอาจจะดูอ่อนแอด้วยซ้ำ แต่ถ้าคุณสามารถทำให้เขารู้สึกแมนได้ เขาจะไม่อยากทิ้งคุณ สิ่งหนึ่งที่คุณทำได้ก็คือชมข้อดีของเขา แต่ไม่ต้องชมข้อดีที่คนอื่นๆเขาก็เห็นกันนะคะ
เธอเก่งกีตาร์มากเลยอะ
แต่ชมในสิ่งที่ทำให้เขาพิเศษกว่าคนอื่น นิสัยลึกๆที่คนอื่นอาจจะมองไม่เห็น
นายเป็นคนคิดทำอะไรแล้วตั้งใจทำเนอะนายเล่นกีตาร์มาแค่3 เดือนเองใช่ไหม เก่งมากเพราะว่าหลายๆคนที่เรารู้จักยังไม่เก่งขนาดนี้เลยอะ
เป็นตัวของตัวเอง เป็นคนที่เห็นคุณค่าของตัวเอง ชวนเขาให้มาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคุณ แต่ไม่ต้องให้เขามาเป็นสิ่งเดียวที่สำคัญในชีวิตคุณ เพราะว่าคุณสำคัญกว่า ผู้หญิงเราต้อง strong แล้วรู้ว่าเราต้องการอะไร ไม่พึ่งเขาเพื่อให้เรามีความสุข เพราะถ้าเรายอมหรือพึ่งผู้ชายมาก เขาจะรู้สึกว่าเราง่ายหรือไม่น่าสนใจ ผู้ชายเป็นนักล่า แล้วเขาอยากล่าอะไรที่เขาเห็นว่ามีคุณค่า สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะคะ ดูแลตัวเองให้ดี แต่งตัวให้ไม่โทรม ทำตัวให้สะอาด ฉีดน้ำหอมให้เขาจำกลิ่นคุณได้ และถ้าเขาได้กลิ่นคุณบนรถหรือบนเสื้อเขา เขาก็จะคิดถึงคุณ สาวๆ คะ หาความสมดุลระหว่างหวานและเปรี้ยวให้ดีนะคะ ไม่หวานไปที่จะทำให้เราดูน่าเบื่อ และไม่เปรี้ยวไปที่จะทำให้เขาตกใจหรือกลัวเรา ถ้าคุณทำแบบนั้นได้ เขาต้องอยากรู้จักและคิดถึงคุณมากขึ้นแน่นอนค่ะ